รถยางแบนติดพื้นเลยทุกคนทำยังไงดี ทำยังไง ยางแบนติดพื้นเลยทุกคนเนี่ย ติดอย่างนี้เลย ติดอย่างนี้เลย เนี่ย พี่ขับไปโดนอะไรแล้วนี่ ทำไมเป็นอย่างนี้ ล้อก็เพิ่งเปลี่ยนมานี่
เราฉุกเฉินไปเลย
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
นิดเดียวเอง
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะ
ครับผมอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋ออยู่ข้างหน้านี้ คือคือล้อนี้หมายความมันยังก็ยังขับไปได้ใช่ไหม
กลับได้ครับเพราะเป็นล้อฉุกเฉินครับใช้ได้
ขอล้อฉุกเฉิน อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอ๋อมีสมบัติอยู่ข้างล่างด้วย
มีใครครับ มีมีครับ เดี๋ยวค่อยเอาล้อนั้นใส่นี้ไปแล้วก็ค่อยไปปะใหม่ ติดไว้เฉยๆก่อน
ไปปะ
มันหล่อแรกได้ครับได้แต่ว่า
ได้มัน
ค่ะ
ขี่ได้เลย
ก็ก็ทำมาแล้วก็ทำมาแล้วอันนี้ก็เรียกว่าล้อฉุกเฉิน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ นี่ต้องขยับรถไปทางไหนไหมคะเนี่ย หรือว่า
เดินไปคิดด้วยไป
หรือว่าแอบไปทางนู้น
ไม่ไม่อย่างนี้เดี๋ยวยางมันเสีย
อ๋อ
มันผมมันมัน
เดี๋ยวลองแหลกก่อนว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวหายินจักก่อน หน่วยเรา นวดที่บ้านเรามากกันเลยแล้วนี่
อ๋อน้องมาก็ลุยนะ
ทีมงานชฎา
มาจากโรงแรมชฎาทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยครับ
ว่าขับรถมาทำไมมันปับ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  วันนี้มี
ว่าจะเลยรอฉุกเฉินมันก่อนนะนิดเดียวเอง เอาว่าเดินทอนแล้วมือ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ที่
ไม่ที่บอกเราฉุกเฉินออกมาก่อน
เอาไปสิบคะแนนนะว่า
ฮะ
เอาไปสิบคะแนน
แต่ป่านนี้แล้วฮะจะได้แล้วเรามีวิกเลยดูกันเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปสิบคะแนนก่อน
เรา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ขับถึงทุ่งสงไหมอ่ะ
แต่ไม่ว่าไม่ต้องเดิน
ถึงครับสบาย
ไม่ วัวเดี๋ยวให้แกปะก่อนไม่ไม่ดีว่า
ได้ได้วะ ไม่ใช่แต่ก็ได้วะ
แล้วเอาเอาไปปะยังไงที่ไหนอะคะ
ก็มีใช้ก็ได้ เดี๋ยวดีกว่า
ป่าร้านป่ายางอะครับ
ร้านปะยาง
มีสองร้านแต่อยากเดินห้าโมงเย็นร้านก็ปิดเลย
ค่ะ แล้วทีนี้ เพิ่งเพิ่ง
ไม่ได้อยู่
แต่ว่าแกเพิ่งเปลี่ยนโล
ว่า
เพิ่งเปลี่ยนล้อมาจากบีควิกมันยังอยู่ในประกันนั้น
เพิ่งเปลี่ยนยาง
ก็ไปบีควิกใหม่ถ้างั้น
ไปพี่พี่เลยเดี๋ยวว่าพอ
บีควิกบี
อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ทุ่งสง
น่าจะได้อยู่ถ้าใส่ล้อนี้ไปขี่ไปเรื่อยๆ
เออนั่นป่าโลนี่ไปให้ก็ได้พี่เอาโลสเปนี่ไปคน
ค่ะ
ไม่ว่าแค่ไหนที่กรุงเทพขอผมอยู่ที่กันอยู่
ขี่ได้ครับขี่ได้ไปบีควิกเดิมแล้วก็เอาล้อที่
เพราะว่ายังอยู่ในระยะรับประกันอยู่ได้อยู่ครับ
รั่วเนี่ยเอาไปให้เขา
แต่ใส่วิ่งโลนี้ไป
อ๋อค่ะ
ไม่วิ่งล้อนี้ได้
ก่อนเลยเนี่ย
วิ่งได้วิ่งได้วะ
กลับถึงทุ่งสง
เอาเอายางตัวนั้นไปให้เขาที่บริษัท
วะ
อ๋อค่ะ
รอนี่วิ่งได้ที่กรุงเทพวะ
อ๋อค่ะ
ไว้นี่เอาคนก่อนนะ
ไม่เป็นไรยังอยู่ในประกัน
นี่
ว่ามันเป็นคนดีจริงๆ
ครับ หวยก็หลาแล้ววัวเต็มเลย
แต่ไอ้วัวมันเพื่อเรามาตายจานเราก็มองก้าไม่ได้ แต่ทำได้กันพวกเราทำได้เลยว่า
ว่าเกี่ยวกับไก่เม็ดเลยเหลืองเราเต้นเวิร์น
ว่าเลยดิ
ดูเลย
ไม่ยังเราต้องเยอะ
รู้มันอยากบวมเลย
เราทุกคน
อ๋อไม้มันหลอยแบนมันนั่นเลย
ตัวเลยเราคือที่มัน รีบรีบเลย
โอ้ยรอยแทงติดอยู่วะอะไรเนี่ย
รีบมันเล็กอะไร
เนี่ยแทงติดอยู่นี่ เดี๋ยวไปที่ร้านดีกว่าครับแม่ขอได้ดูดีกว่าเราจะออกเลย
ค่ะนะ
ครับใช่เพราะว่าเขาจะได้รู้ด้วยว่าที่มันแบนเนี่ยเพราะสาเหตุอะไร
ค่ะ
แต่แล้วตรงจุดนี้น่าจะจุดหนึ่งเข้าตรงกลางพอดีเลย
เป็นไงเนี่ยเป็นเล็กเป็นไงเนี่ย
ค่ะ
มันบดเลวเราเลยไม่ออกนะเนี่ย
เป็นมาเป็นนั้น
ตากูก็ไม่จ่ายอยู่นี่
มาอย่างเป็นกลางปลากลางเลย
ไม่ใจกลางปลา
แรง ดูกันได้เยอะ
น่าจะเป็นของแข็งครับเนี่ย
อ๋อค่ะ
แทงติดอยู่เลยเนี่ยตรงนี้พอดี เดี๋ยวดู
ๆอย่างมันเลยดูได้เลยนะ
ดูอันนั้นแหละซึ่งมันทับอยู่ที่เดียวตั้งนานซึ่งมันก็โอเค มันทับอยู่ที่เดียวตั้งนาน
แต่เดี๋ยวอากาศ
อ๋อ
เนี่ยเอาไปแบบนี้ให้เขาดูสภาพแบบนี้เลย
โดน อากาศโดนกันลาพอดี
ค่ะ โอ้ประเทศไทย
เดี๋ยวได้เลยครับอันนี้ไว้ข้างในก่อน
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไร
ขอให้เจริญเจริญนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เออขอให้ร่ำขอให้รวย
เอาอันนี้ไว้ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาย โอเค เพราะว่าจะได้เอาล้อเดิม เอาล้อฉุกเฉินใส่ไว้เหมือนเดิม โอเค อันนี้เดี๋ยวก็เก็บ อ๋อแข็งแรงอยู่แล้วพอ
ขอบคุณทีมงานโรงแรมชฎาแอทนครด้วยนะคะมาช่วยดูแลเปลี่ยนยางให้
เนี่ยยางอย่างแก้ง ใช้ได้
ขับรถมายังไม่ออกจากโรงแรมเลยค่ะทุกคน
อืม ของแก้งนะมั้ง
ไม่ออกจากโรงแรมเลย มันดังผับผับผับพอมาดูมันก็แบนแต๊ะเลยค่ะทุกคนค่ะ
อืมได้พอเก่งพกเลย แข็งแผกแล้ว รอนี้วิ่งสบายครับไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
ดอกยังเต็มยางยังดีอยู่
ค่ะ
วิ่งได้ถึงกรุงเทพ
ค่ะ ไม่ไปแล้วกรุงเทพ
ไม่ตอนนี้มันได้เขาเรียกว่าเราฉุกเฉิน
โอ้ แล้วเมื่อเมื่อกี้ตอนที่ประมาณบ่ายสามโมงรู้สึกถึงแผ่นดินไหวไหมคะ
โอ้ใช่ครับ
นั่งอยู่ข้างในแบบโอนอัวกันหมดทุกคนเลยหันกลับไปถามกันว่ารู้สึกเวียนหัวไหมเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว
ไม่รู้ เราไม่เป็น
ตกลง
มึน
รู้
ลงค่ะ
ว่าเรา
มึนกว่าเดียว
อืมครับ
เดี๋ยวถามอภิชาติก่อน
อืมโอเคเรียบร้อยครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่มีอะไรให้ นอกจากขอบคุณค่ะ <chuckles> อย่าลืมติดตาม
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้ครับไม่ต้องให้
YouTube นะคะ <chuckles> เดี๋ยวภาพนี้จะขึ้น
อ๋อ
YouTube นะคะ <chuckles> ขอบคุณ
อ๋อได้ครับผมครับ
ครับครับอยู่ใน
มากค่ะขอบคุณโรงแรม
ครับครับ
ได้ครับได้ครับ
ชฎา นะคะแอดนครด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค ผ่านครับครับผมครับโชคดีครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ค่ะ
ครับเดินทางไปนี่ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับไม่เป็นไรครับโอเค
<chuckles> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <chuckles>
มันอาจจะท่วงไม่ถามว่าอย่างนั้นเลย
ค่ะ เจ้าหน้าที่
แต่ยังอะไรไปเหรอ
เจ้าหน้าที่โรงแรมไปแล้วค่ะ ขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีพี่ทำ YouTube ด้วยได้ขอบคุณเขา
อะไร
ขอบคุณค่ะทุกคน ขับขับมาโอเค อืม โอเคค่ะเขาเปลี่ยนยางอะไหล่ให้แล้วทุกคน โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ